ดวงคนราศีพิจิก ช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมดาวเคราะห์ ดาวมฤตยู ยูเรนัส เล็งจากราศีพฤษภ เรือนที่เจ็ด นำการเปลี่ยนแปลงฉับพลันในเรื่องความสัมพันธ์หุ้นส่วนและอาจเกิดความขัดแย้งที่ไม่คาดคิดต้องระวังเป็นพิเศษ ดาวอังคาร เจ้าของราศี ในเรือนที่ห้า ความรักบุตร เน้นเรื่องความรักความสัมพันธ์และบุตรหลาน ดาวพฤหัสในเรือนที่แปด การเปลี่ยนแปลงความลับ อาจนำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือเรื่องที่คาดไม่ถึง การงานการเรียน การทำงานมีความท้าทายเพิ่มขึ้นอาจมีปัญหาหรืออุปสรรคที่ไม่คาดคิด ต้องใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่น หลีกเลี่ยงการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วน การเรียนรู้สิ่งลึกลับหรือเฉพาะทาง เช่นการวิจัยเฉพาะ เป็นไปด้วยดี การเงิน การเงินมีความผันผวนมีรายรับรายจ่ายที่ไม่แน่นอน ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนเสี่ยงสูงหรือการลงทุนในธุรกิจที่ไม่คุ้นเคย รายจ่ายที่ไม่คาดคิดอาจเกิดขึ้นควรสำรองเงินไว้บ้าง ระวังการถูกหลอกลงทุนหรือการถูกฉ้อโกงควรตรวจสอบข้อมูลให้ดี ความรักความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์อาจมีความซับซ้อนหรือมีเรื่องเข้าใจผิดได้ง่าย คนโสดระวังการหลงรักคนที่ไม่เหมาะสมหรือคนที่อาจนำปัญหามาให้ คู่รักต้องใช้ความเข้าใจกันมากขึ้นและเปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ความสัมพันธ์กับบุตรหลานต้องใส่ใจเป็นพิเศษอาจมีเรื่องให้ต้องช่วยเหลือ สุขภาพ ระวังอุบัติเหตุหรือการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์หรือระบบขับถ่ายควรปรึกษาแพทย์หากมีอาการ ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมเสี่ยงอันตรายหรือสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย สิ่งที่ควรระวังพิเศษ ดาวมฤตยูเล็งจากราศีพฤษภระวังทุกเรื่อง โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในความสัมพันธ์และการเงิน หลีกเลี่ยงการเดินทางไกลในช่วงข้างแรมหรือการเดินทางที่ไม่จำเป็น ระวังปัญหาเรื่องกฎหมายหรือคดีความหลีกเลี่ยงการทำผิดกฎ อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องความลับของผู้อื่นหรือเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของคุณ ระวังศัตรูแอบแฝงหรือคนที่อิจฉาควรใช้สติให้มากและอย่าประมาท